สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิสาแซ่แต้นะคะ วันนี้มารับรถค่ะ เห็นจากช่องทางผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ รถสวยค่ะ แล้วก็อีกอย่างถึงเซลล์น่ารักค่ะ แล้วก็แนะนำดีมากๆเลยค่ะ รวดเร็วค่ะ ไม่ต้องรอนานค่ะ แป๊บเดียวจัดผ่านเลยค่ะ ค่ะ ก็คือพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เต็นท์รถนี้สวยมากๆเลยค่ะ แนะนำพี่ๆนะคะ ออกรถเต็นท์นี้ค่ะ ประทับใจแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย เต็นท์คุณสมชายค่ะ สุดยอดค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันรู้สามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย